วันนี้มาเล่น Minecraft เซิร์ฟตุรกีต้องมีอะไรดีๆรอฉันแน่นอนเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าจังไหนเนี่ยแรง
เบสไวรวมคลิปฮาพากย์นรก โอเคหั่นแตงสวยๆหั่นช้าๆไปชิ้นนี่ลูกทำไมไม่ใช้เขียงล่ะลูกมันจะหั่นง่ายกว่าอ๋อใช้เขียงเหรอแม่ได้เลยนี่เอาเขียงไม่ลองหั่นไม่ใช่เอาเขียงไปหั่นผักเว้ย
เป็นชิ้น กว่านะ เฮ้ยมันจะเอามันจะเอาดิผมดิมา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 ก็มาก็มาดิก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาดิมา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 เลยมาเลย
สวทอดโรตีสูตรคุณย่าเออเออเออไปอยู่ตามคุณย่าเลยกูเอาละเรือกล้วยไปเลยเรือกล้วยว่า
บานาน่าอิสกัดค่อยๆเทเหล็กเหลวลงไปนะครับอืมแบบนี้เลยวะ
อ๋อกูเกิดไปงี้เองเหรอเพื่อน
ใช่ใช่กูบอกเลยมึงไม่รอดแน่คนอีสานกูจะส่งงูพร้อมปืน sniper ไปหามึงมึงไม่รอดแน่แต่คนอีสานอย่างผมกินงูนะครับ
เฮ้ยไอ้น้องชายมึงดูอะไรอ่ะ ดูม้าจูบกันเนี่ยนะฮะ
ช่วยหมอจูบกันโอ๊ะ
กูบอกแล้วอย่าดูหนังโป๊
โอ้ดูนั่นสิทุกคน ปลาฉลามโอ้ตัวอย่างใหญ่เลยใกล้ชิดมากเลย เกือบไปแล้วฉลาม
เอ้วันนี้คุณสรยุทธ์อยู่ไหนนะเฮ้ยใครวะ
งึงงักงัก
ใครทำอะไรบนหลังกูวะฮะเมื่อกี้แวบๆนี่ เดี๋ยวกูรู้นะ
งึงงักงัก
เฮ้ยอีกแล้วเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ๊ย
งึงงัก งึงงักมันงึงงัก
โอ้นี่ เอ เค แมวไอ้น้องมานี่
ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้เวลาโดดแล้วกระโดดแล้วเย้เก่งมากเลยเพื่อน
โอ้นายก็เก่งมากเหมือนกันนะนะ
งี่เง่าอ่ะมึงอ่ะ
แล้วมึงต่อยกูทำไมเนี่ยกูผิดอะไร
กูอยากต่อยไม่เฉยๆกูอยากชนะคนเดียวฮ่าฮ่าโอเคเล่นต่อเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้เบื่อกำตามสนองดูมันจะกลนะน้องสาวฟึบปั๊บฮึบโอ้ยใส่ได้ แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยเธอวิ่งมาแล้วว่ะโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาวิ่งมามันคุ้นๆว่ะหยุดนะนี่นะซิงลักวูด
เอาเหรอจะตูดปากเป็ดแกจะทำยังไงกับฉันล่ะฮะจับฉันเข้าคุกอย่างนั้นเหรอ
ใส่หมวกแม่ม
โอ้ดับเบิลไฮเซนเบิร์กดีวะ
นี่เจ้าดาวทะเล
ไม่จะไงนะฮะ
ต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ตู้กระจกจะแตก นี่คือสุดยอด เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่อยๆหนีบ ค่อยๆหนีบมึงเสร็จกูเนี่ยไอ้ปลาไหลน้อย <laughs> หนีบ เอาไว้เกิดเป็นช่างประปาต้องมีงานซ่อมท่อเป็นธรรมดาเอออะไรวะเนี่ยนี่มันท่อน้ำหรือท่อไฟกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยแกกรอบไปถึงที่โอ้โอ้โหอือบังอาจมา
เอาไว้
มึงอาจมาต่อยหน้ากันเหรอฮะฮะฮะคิดว่าเก๋าเหรอฮะดูกล้ามือก่อน ชาร์จพลังเย้ยตายเลย คิดว่ามึงเก๋าฮะมึงใหญ่มาจากไหนวะฮะ
โอเคตรงนี้ไม่ไหลย้ายไปตรงอื่นเอาไหลเฉยมานี่เอาเฮ้ยเอาพอกูย้ายมาตรงนี้มึงไหลเอาเฮ้ยนี่มันตู้กดน้ำแข็งเอาแต่ใจชัดๆ
อืมปลาโตโกแซ่บๆเอออ๋อ
เฮ้ยที่รักวันนี้ฉันรักคุณมากเลยนะคะ
อ๋อจริงเหรอ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะอ๋อทะเลดีเลยค่ะโอเคงั้นไปแต่งตัวรอนะ
ไปทะเลดีไหม เออเออหายไปไหนชิ้นหนึ่งวะน้องสาวทำข้าวผัดมาให้กินนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่านางจะแช่ช่องฟรีซมาด้วยนะเนี่ยทำไมมันแข็งโป๊กแบบนี้วะโอ้โหช้อนกูเบี้ยวเลย เอาโอ้ยขมยังเลย
ไหนกูลองบ้าง ว้ายเราขาว
โอเค ใส่หลอดตรงนี้ใส่เข้าไปในรูนี้
รูมันก็อยู่ตรงนั้นทำไมกูใส่ไม่ได้วะ
<laughs> เดี๋ยวนะแย่ตัวนี้มันมาดูป้ายสวนสัตว์มันจะไปไหนเพื่อนคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมลุ้นสุดๆว่ามันจะหล่นหรือไม่หล่นอะล่วงไหมล่วงไหมจะล่วงไหมเออค่อยๆค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาล่วงไหมไม่ล่วง
มาโดดดูกูนี่กูเป็นของเหลว พี่ตูนอยากเห็นห่านไทยบินได้กูเป็นห่านอเมริกากูบินไม่ได้เออ
จับกูดีๆเพื่อนจับกูดีๆอ่ากูได้ลูกบอลแล้วกูนับหนึ่งถึงสามนะมึงรับลูกบอลนะเพื่อนรับไปเลยอ้า
รับแค่ลูกบอลจริงๆครับทิ้งคนเก็บไปเลย
แมวฉันมันมีสองตัวแต่จะมีแมวตัวหนึ่งที่แบบว่า
ยายจ๋าน้องสาวเออหนักเหลือเกินหนักเหลือเกินเหงื่อเข้าตาวัดสรุปมันหนักหรือไม่หนักวะเนี่ย
ให้มีหินขวางทางอยู่เดี๋ยวหนูเอาหินออกให้นะคะ
โอเคเดี๋ยวฉันช่วยนะโยนแม่อ่ะหมุนแบบนี้นะหมุนแบบนี้เป็นไงเสียวไหมเสียวไหมโอ้โหอยู่บนหน้าผาเลยนะเสียวไหมเสียวไหมหมุนอีกหมุนอีกเสียวไหมเสียวไหม Welcome to Los Santos ไอ้น้องที่นี่ไม่มีพวงมาลัยมีแต่เตารีดเท่านั้นไอ้น้องโคตรเท่
เฮ้ยมนุษย์กูน่ารักไหมกูยืนสองขา
สวมแม่คือคิดว่าคุณต้องการผงชูรสใช่ไหม
ใช่ค่ะเทเลย
นี่เอาไป
หัวล้านแน่นอนกู
โชว์กายกรรมคันเทพช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเรียบร้อยกูได้นอนหลับฝันดี
เฮ้ยรัตตุยอร่อยไหมเพื่อน
ให้หาขนมกินดีกว่าเดี๋ยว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 ดูดอะไรเนี่ยไปไปไปอย่าปล่อยผมปล่อยผมอย่าดูดผมเลยปล่อยผม
พร้อมที่จะดูมายากลที่กูฝึกฝนมาสิบปีไปเพื่อนกูพร้อมแล้วไปเลย กูคือดองไคฮีโร่ยาหลบแบบดิจิตอลชูดแบบดิจิตัลทะลุกำแพงแบบดิจิตอลอาหารจานเด็ดของเรามาเสิร์ฟแล้วครับมีทั้งหมดห้าจานนะครับเหลือสี่จานแล้วล่ะครับ
โอ้ my god นี่มันอึ่งอ่างสามตัวนี่หว่าเพื่อนมึงติดและสองตัวมึงจะช่วยเพื่อนยังไงอ๋อจะไปดันเพื่อนจะไปเพื่อนเอาเอาเอาไปล่วงไปหมดเลย
เออดูเด็กสิ เขามาเล่นดนตรีหาทุนการศึกษาช่างเป็นอะไรที่น่ารักขนาดนี้
เอาบักค่านี่แม่
มนุษย์มนุษย์จะทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ เฮ้ยโกรธเมียโกรธเมียเมียให้ตังค์มากินข้าวยี่สิบบาทโกรธเมียเห็นกระทะเป็นหน้าเมีย
นี่คือพิซซ่านะคะโอเคเอาลงเตาอบ อย่าล่วงนะว้า
โอ้โอ้ยายดีใจมากเลยงับเจ้าฟันปลอมกู
แง่มกูไม่ปล่อยหรอกมนุษย์กูไปด้วยมึงไปไหนกูไปด้วยวู้ฮู้มาแล้วจู้ surfboard ยังมันเลยว่ะเพื่อนเลยต่อไปก็บ่อนี่เลย
เอาแล้วเพื่อนแบกดีๆนะกำลังจะเทปูนลงไปแล้ว
โอ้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 ทำไมไม่ไหลลงมันไหลลงคำกูวันนี้ฝนตกน้ำขังแกล้งเพื่อนซะหน่อยกรีดเลย โอ้ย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 น้ำมาจากไหนมาเนี่ยแงขึ้นไปบนฟ้าเห็นแต่หมอกขาววะ
โอ้ได้โปรดแกสองตัวอย่าตีกันนะเข้าใจไหมดูอีนี่เป็นตัวอย่างนี่ใช่ไหม
จับบันไดดีๆนะเพื่อนปีนขึ้นไปแล้วโอเคมันหนีไม่รอดแน่นอนฮึบฉันเข้าไม่ได้แล้วนี่คือตำรวจ
เปิดเอาก็ได้นี่หวะไอ้น้องนี่มันคอสั้นยังเลยวะ
มึงว่ากูคอสั้นเหรอจูดโอ้
โอ้คอยาวแล้ววะมาทอดแซนด์วิชไส้ช็อกโกแลตกันทุกคนพี่ขึ้นมาไส้ช็อกโกแลตแล้ว
มึงคิดว่ากูแก่แล้วกูจะไม่มีแรงชกหรอ
อะจวบเอาวืดอะตึม
อย่าไปใกล้หลุมนั่นนะเพื่อนเดี๋ยวมันตกนะโอ้ยกูตก
เดี๋ยวกูช่วยว้า
มานี่มาเจ้าเหมียวเข้ามาในถุงนี่มา
มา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 อืมเข้าไปเลยเข้าไปเลยมีขนมในนั้นแหละเออดีได้เวลาขายแมวไปซื้อมาม่าแล้ว โอ้ยลูกรักลูกรักช่วยแม่ด้วยดึงมือแม่ขึ้นไปหน่อยลูก
ได้เลยครับแม่ผมดึงอยู่ผมดึงอยู่
ปล่อยแล้วว่ะ
เมื่อคุณซื้อประกันภัยชั้นหนึ่ง
ไอ้รถจอดตากแดดไว้นานแล้วอ่ะเพื่อนนี่เอาร่มไปรถข้างในจะได้ไม่ร้อนนะเพื่อนนะ
ดูแลดีดุจญาติมิตรแล้วก็บิดไปตามสไตล์มาดูเค้กกล้วยหอมใส่ช็อกโกแลตของผมกันเออมันแงะยากจังเลยอืมอ๋อโอเคออกแล้วโอ้ดูดิสิทุกคนดูความจุยซี่ของมันเซ่
นี่ต้องบอกเด็ดขาดแล้วหยุดสวบกูได้แล้วเอาเอามาดิมาดิอย่านะไส้กรอกอย่าโดดลงไปนะลูกกระโดดแม่มเลย เรียบร้อยกูโดนใส่เสื้อชูชีพไปไหนไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วมันจะยิงแล้วมันจะยิงประตูแล้ว กูต้องรับได้เรียบร้อย
ไม่มีทางหรอกนะเออ
ดูภาพช้ากันอีกที เป็นการขำที่อร่อยมากๆ
ให้มานี่มาเจ้าหนูรัตาตุย
เสร็จกูต้มหนูแซ่บๆสเก็ตบอร์ดใครบอกว่าเล่นยากเล่นแบบนี้บินเฮ้ยบอลมาแล้วเงือบเงี้ย แล้วบอลมันอยู่ไหนวะยกแก๊สไปส่งดีกว่า โอ้แก๊สรั่วเลยเพื่อนลูกสะใภ้ทำขนมปังให้กินดูขนมปังมาซะก่อนโอ้ยโอ้นี่มันขนมปังหรือว่าฝอยขัดหม้อวะเนี่ยทำไมมันเหนียวจังวะเฮ้ยกินอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยดูดิขนาดมีดมันยังตัดไม่ขาดฟันกูจะเคี้ยวมันจะเหลือไหมเนี่ยเอ้ยนี่มันรถใครนี่ทำไมมันเป็นสนิมเนี่ยไหนลองชิมดูสิ อืมอืมก็อร่อยดีเหมือนกันนะนะ
ไอ้ทิชชูทิชชูอืมอืมไม่ชอบทิชชูแล้วตีแม่งเลย
นี่ว่าไงน้องสาวมาห้องพี่ไหมจ้าพี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะดิดูจากเงาดิเป็นไงโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวโดบเมื่อคุณห่อส้มตำไก่ย่างไปโรงเรียนด้วยรถที่อยู่แถวนั้น
อืมอืมโอ้กินส้มตำไก่ย่างโอ้ยกูจะกินส้มตำไก่ย่างไอ้กูกินด้วย
พยากรณ์อากาศมือนี้ฟ้าป้าเสนอตึกถล่มด้วยครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ